สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกัสจังก็จะพาทุกคนมาต่อผมกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวให้ดูลุค before ก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเริ่มต่อผมแล้วนะก็คือตอนนี้ผมเริ่มยาวจากปีที่แล้วลงมาประมาณหนึ่งคืบหนึ่งแต่ว่าก็ยังยาวไม่พอนะคะ ก็หลังจากที่พักผมไปหลายเดือนแล้วนะไม่ได้ต่อผมเลยนะคะแล้วก็เลิกทำสีผมแล้วนะตอนนี้ก็คิดว่าพร้อมแล้วถึงผมจะยังไม่สุขภาพดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอยากต่อผมแล้วนะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกมันแบบครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะจะสั้นก็ไม่สั้นจะยาวก็ไม่ยาวแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันว่าเวลามาต่อผมอ่ะเลือกร้านต่อผมยังไงแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าผมเนี่ยเป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมไหมอะไรแบบนี้นะเพราะว่าก่อนๆกัสจังก็เคยมีประสบการณ์ที่ไปต่อผมร้านดังนะคะพอกัสจังอ่ะไปทำสีผมใช่ไหมไปกัดผมปรากฏว่าสีไม่ติดเว้ยร้านก็เลยบอกว่าอันนี้คือผมผสมเพราะว่าคือมันจะมีช่อดำเหลือแล้วไอ้ช่อที่มันต้องกัดเป็นขาวเป็นเหลืองอ่ะมันไม่ไปอ่ะคือกัดกี่ทีมันก็ไม่เปลี่ยนสีก็เดี๋ยวมาเริ่มต่อกันเลยค่ะ
Oh no! ร้านนี้นี่เองนะคะ คือร้านที่กัสจังต่อผมประจำค่ะ ก็คือร้านเอมี่ต่อผมค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะจะอยู่ในตลาดนัดตะวันนานะคะ อยู่ข้างๆกับห้างเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองค่ะ ความโดดเด่นของที่นี่คือนอกจากเขาจะใช้ผมแท้แล้ว เขายังมีสีผมอีกหลายเฉดสีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีสีผมของเรา หรือถ้าไม่มีจริงๆนะคะ ก็สามารถให้เขาทำสีให้เราได้นะคะ
ตกใจมากเพราะว่าเมื่อกี้เบสถามว่ามีผู้ชายเคยมาต่อผมหรือเปล่าก็คือเบสอยากต่อผมอะเนาะใช่ไหม
<laughs> ถามดูเฉยๆเผื่อวันหนึงหัวล้านขึ้นมาไง
เฮ้ยหัวล้านมันจะไปเอาอะไรมามาต่อไงล่ะ
<laughs> ไม่รู้ก่อนมันจะล้านไง
อันนี้คือผู้ชายผมสั้นไม่น่าเชื่อว่าต่อได้เลยทุกคนแล้วเราเห็นรูปกันนะเราตกใจเรานึกว่าคือคนละคนกันเพราะว่าอันนี้ผมยาวคือนึกว่าผู้หญิงเลยเนาะดูข้างหลังอะ
ใช่
แต่ว่าแบบรูป before ก็คือเป็นผู้ชายแบบหัวสั้นๆผมสั้นๆแบบนี้เลยก็คือต่อออกมาเนียนมาก
ที่กัสจังชอบมากของที่ร้านนี้นะคะ ก็คือเขาต่อผมได้หนามาก ดูเนียนมาก ทำให้ผมดูสุขภาพดีนะคะ ไม่ว่าเราจะผมสั้นหรือซอยมาขนาดไหนเนี่ย ก็สามารถต่อเติมทำให้มันดูเนียนกลืนกันไปได้เหมือนผมจริงเลยค่ะ ส่วนวิธีการต่อนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยชินกับไมโครริงหรือว่าแบบกาวนะคะ แบบกิฟต์เนาะ ซึ่งคราวนี้นะคะ กัสจังต่อเป็นแบบใหม่นะคะ ของทางร้าน ซึ่งเรียกว่ามัดช่อเกาหลีค่ะ ซึ่งแบบนี้นะคะ จะไม่ทำให้ผมจริงกับผมปลอมที่มันต่อกันเนี่ย ต้องมาผูกมามัดกันทำให้มันหงิกหรืออะไรนะคะ อันนี้จะเป็นใช้วิธีมัดเชือกแบบเกาหลีพันไปให้มันอยู่ติดกันเลยค่ะ และข้อแนะนำนะคะสำหรับคนที่กลัวโดนหลอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่ผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็แนะนำให้ถามทางร้านก่อนเลยว่าเป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่ากล้ารับประกันไหมนะคะสามารถอัดวิดีโอเก็บไว้ก็ได้เผื่อวันนั้นเราต่อแล้วปรากฏว่าพอเราพิสูจน์ดูเนี่ยมันไม่ใช่ผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราจะได้มาเคลมได้นะคะซึ่งวิธีการดูผมที่ต่อมาว่าเป็นผมแท้หรือเปล่านะคะง่ายที่สุดก็คือให้ไปสระผมนะคะเมื่อผมเปียกน้ำเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าเส้นผมที่ต่อมาถ้าเกิดเขาพันกันขึ้นมาเป็นก้อนๆเป็นกระจุกกระจุกแล้วเอามือแทบสางออกไม่ได้แบบเหนียวมากนะคะให้สันนิษฐานไว้เลยว่าคือผมผสมไหมค่ะ
ตอนนี้กัสจังต่อผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ต่อเป็นแบบผมตรงแล้วก็รีดผมตรงให้นะ ซึ่งจริงๆแล้วส่วนมากกัสจังก็จะชินเป็นผมหยิก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็เราจะได้ทำลุคผมหยิกกันแหละหลังจากนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นว่าเวลาผมหยิกม้วนผมแล้วเนี่ยเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตาม Instagram นะคะแอดกัสจังนะคะ จะได้เห็นรูปอัปเดตว่าเป็นยังไง ก็จริงๆอ่ะพอเป็นผมตรงนะถือว่าผมหนามาก เพราะว่าบางที่อ่ะถ้าไปต่อหลายๆคนถ้าเกิดเคยต่อผมก็จะรู้ว่าผมมันจะบางนะ ก็คือมันจะแบบดูออกเป็นชั้นๆน่ะ แบบบางคนอ่ะผมสั้นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วข้างล่างก็แบบแบนๆแล้วมันดูแบบดูไม่ดีเลยอ่ะ ดูน่าเกลียดมาก แต่ว่าอันนี้เนียนมาก ขนาดยังไม่ได้ม้วนนะก็คือเนียนจริงๆนะคะ ก็ใครอยากมาทำที่นี่นะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ เดินทางมาได้เลยนะ ที่ตลาดนัดตะวันนานะคะ ซึ่งอยู่ข้างๆกับเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องราคาโทรสอบถามทางร้านได้เลย เพราะว่าทำสีอีกราคาหนึ่งไซส์ขนาดนี้อีกราคาหนึ่งต่อแบบไหนมีหลายแบบมากก็จะคนละราคา แล้วก็จะมีการอัปเดตตลอด ก็เลยยังไม่อยากบอกราคาตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวพอมาทำแล้วเอ้าทำไมราคาไม่เหมือนกันนู่นนี่นั่นก็สอบถามกับทางร้านได้เลยนะคะ ไลน์ แอดอันนี้เลยนะคะ แอดไปได้เลย โอเค แล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะจ๊ะเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปแบบ beauty ใหม่อีกทีในครั้งหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ
ครับ